ลูกค้าประทับใจเหรอฮะ ที่จริงประทับใจแทบจะทุกคนนะ เพราะว่าที่ผมลากไปส่งเนี่ย ลูกค้าเนี่ย ไม่เขาไม่เห็นเราเป็นเป็นพ่อค้านะเขาเห็นเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน เห็นเราเป็นลูก
ลูกค้าบางคนนะครับ นอกจากซื้อเพื่อท่องเที่ยวอ่ะเขายังยังนึกถึงว่าเป็นบ้านที่สอง ที่เขาสามารถเอารถคันนี้ ไปจอดในที่บางท่านมีที่ต่างจังหวัดหลายแปลงอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่าเวลาไปปลูกบ้านแล้วไม่ได้ไปไปปีละครั้งสองครั้งปลวกกินมั่งโดนขโมยขึ้นเอาวงกบไปอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการเอารถเนี่ยไปจอดปีหนึ่งเราอาจจะไปสองครั้งหัวหินสองครั้งสระบุรีสองครั้งเนี่ยเอาลากรถไปได้แล้วก็จอด แล้วก็ เท่ากับเราสร้างบ้านหลังเดียวในที่ห้าที่ห้าแปลงเงี้ยผมก็ว่าก็ก็คุ้มในการที่จะลงทุนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็น บางคนก็เอาไปทำออฟฟิศ แบบมี มีหน่วยงาน ไปต้องไปตรวจงานหรือเงี้ยก็เช่าเราไปบ้างก็มีมีการเช่าเช่าไปออกกองถ่าย เช่าไปเป็น prop ถ่ายรูป แล้วก็ยืมเช่าไปบ้านญาติอย่างอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมมีลูกค้าจากต่างชาตินะครับที่ที่ได้ภรรยาคนไทยเนี่ยเวลาเขากลับไปเยี่ยมบ้านเนี่ยเขาจะเช่ารถคันนี้ ไปเพราะว่าหนึ่งคือไปถึงก็ไม่ต้องไปรบกวนญาติที่บ้าน สามารถไปจอดที่บ้านแล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยอันนี้อันนี้ผมว่าก็ ก็เป็นอีกอีก สิ่งหนึ่งที่ที่เราได้รับบริได้ได้รับใช้ บริการของลูกค้านะครับสำหรับ Caravan Club Thailand นะฮะเรามี เรามีเพจเพจ Caravan Club Thailand นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ Caravan Club Thailand ดอท คอม นะครับ ก็ติดตามได้ตามโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ครับผมแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะมีการออกงานเรื่อยๆคอยติดตามข่าวตรงนั้นแล้ว แล้ว ก็ตามไปพบกับ Caravan Club Thailand ในเวอร์ชั่น ใหม่ๆตามความคิดสร้างสรรค์ที่จะเสนอเพิ่มนะครับ
จริงๆต้องลองเปิดใจก่อนนะตอนแรกก่อนทุกคนจะมองว่า มันจะเหนื่อยมันจะลำบากไหม นะฮะ แต่ต้องถามว่าเราถ้าเราเป็นคนที่ว่าอย่างผมบอกว่าผม จริงๆแล้วถ้าเราเป็นคนที่แบบแคมปิ้งชอบการผจญภัยบ้างนะครับ ถ้ามาได้มาสัมผัส ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่เราคิดแล้วก็ได้มาอยู่กับธรรมชาติได้มาอยู่กับอะไรที่แบบเออมันส่วนตัวมากกว่านะครับไปยะอยากจะไปตรงไหนเราก็ไปได้ไม่ต้องมาคอยว่าเที่ยงแล้วนะเราต้องเช็คเอาท์ออก อันนี้สำคัญนะฮะสำหรับผมผมเป็นคนที่ว่าถ้าผมมาชอบอยู่ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะอยู่เพิ่มคืนนึงสองคืนไม่ต้องมาเป็นโปรแกรมเลยว่าเอ๊ะ พรุ่งนี้เราจะไปอยู่โรงแรมนี้พรุ่งนี้เราก็จะไปอยู่ที่หนึ่ง สำหรับผมผมจะไม่ใช่เป็นลักษณะการเที่ยวแบบนั้นนะฮะจะไม่ชอบจริงๆครับลองลองมาสัมผัสแบบนี้ดูครับ
ถามดูที่ว่าถ้าครอบครัวคุณเกิด เอ่ออัคคีภัยหรือว่าเกิดอุทกภัยแผ่นดินไหว คุณจะเอาที่ไหนที่ support ครอบครัวคุณได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณมีรถเนี่ย น้ำท่วมแถวเนี้ยคุณก็ลากไปขึ้นเขาได้แล้วครอบครัวก็ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าต้องมีอันจะกินแล้วถึงจะซื้อได้ ผมว่ามีพอมีพอกินก็ซื้อได้แล้วครับควรจะมีหนึ่งคันอย่างน้อย ให้เหมาะกับครอบครัวมันมีหลายขนาด มีสิบหกฟุตสิบแปดฟุตอะไรต่ออะไรยี่สิบสองฟุต แล้วแต่เราลากไหวหรือเปล่า แล้วหัวลากเนี่ย พอเราไปจอดที่ไหน เราก็สามารถเอาไปเที่ยวได้หมด เอาเฉพาะตัวรถไป รถจอดไว้เฉยๆครับผม นี่แหละคือความสุขครับ
อยากได้ก็โอเคเลยครับ แนะนำควรควรจะมีแล้วก็ไปเที่ยวกัน แล้วมันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาในชีวิตเรา
อ๋ออยากให้เพื่อนๆนะครับ ผู้ผู้สูงอายุนะหรือไม่ผู้สูงอายุก็ตามซึ่งมีไฟ อยากจะ มาเที่ยวผมถือว่าอันนี้เป็นความสุขที่แท้จริง แล้วมันก็มันก็หาได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินมากมายเหมือนกับชาวบ้านเขานะครับอันนี้เรื่องสำคัญที่สุดแล้วพอได้มาแล้วเนี่ยเราก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขโดยตัวของเราโดยยังไงหาที่เที่ยวยังไงไปยังไงอันนั้นคือสิ่งแน่นอนครับ
เราคนที่จะมาเล่น Caravan เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องพูดนิดนึงว่าเออเราก็ต้องมีใจรักในระดับหนึ่งนะครับ
แล้วก็อะไรที่ไม่พร้อมมันก็มันเป็นความสนุกอะค่ะที่มันมันไม่จำเป็นต้องพร้อมทุกอย่าง คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีของลูกค่ะ
ทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ชีวิตที่มายังไงเนี่ยเราก็มาถ่ายทอดกันคุยกันก็ดีครับ
ประเทศเรา มีศักยภาพการท่องเที่ยว ดีที่สุดประเทศหนึ่งในภูมิภาคหรือแม้แต่ในโลกนี้
เพราะทุกอย่างรถ Caravan นี่ตอบโจทย์ได้มากกว่าที่เราคิดครับ